สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการสิงห์ไอดอลทางช่อง Dude TV แห่งนี้นะฮะวันนี้นะครับเราจะมาพบกับแขกรับเชิญคนหนึ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับเขาเป็นเด็กน้อยวัยเพียง สิบสอง ปีที่ลิขิตชีวิตตัวเองสู้ชีวิตนะครับด้วยความยากลำบากเนี่ยเขาไม่เคยหวั่นกลัวเลยทีเดียวนะฮะเขาคนนี้นะครับชื่อว่าเจสซี่ เครเมอร์ซึ่งใครหลายๆคนได้รู้จักเขาในรายการคนค้นคนแต่วันนี้เขาจะมานั่งพูดคุยกับผมในรายการสิงห์ไอดอลครับ หากคุณได้พบเห็นหนุ่มน้อยคนนี้ เจสซี่ เครเมอร์ หนุ่มน้อยลูกครึ่งไทย หัวใจกตัญญู เราอาจจะคิดไปว่าหนุ่มน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย สิบสอง ปีคนนี้ คงเป็นลูกหลานเศรษฐีที่เกิดมาบนกองเงินกองทองครับ หากย้อนไป เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยคงเป็นเช่นนั้น แต่ชีวิตของเจสซี่ต้องพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อแม่ชาวไทยตัดสินใจหย่ากับพ่อชาวเยอรมันทำให้หนุ่มน้อยคนนี้ต้องลิขิตชีวิตด้วยตัวเองครับ ผมนั่งอยู่ข้างๆไอดอลวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันแล้วนะฮะน้องเจสซี่ เครเมอร์นะฮะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีเจสซี่ครับผมทางนี้ด้วยฮะ <laughs> สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับอืมสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเรานั่งคุยกันนะครับเจสซี่วันนี้ว่าเรื่องราวของเจสซี่เป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ ครับผม
คือคนที่เราเชิญมาในรายการเนี่ยคือจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นไอดอลเป็นคนหัวใจสิงห์เป็นคนที่
อ๋อ
เก่งในสายของตัวเองบ้างสู้ชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากจะให้เล่าเอออยากจะให้เจสซี่เล่าถึงถึงชีวิตของเจสซี่ซะหน่อยว่าแบบ
อ๋อแบบนี้ อ๋อ
จากที่คนส่วนใหญ่ได้ดูแล้วก็รู้จักเจสซี่ก็คือในรายการคนค้นคนถูกต้องไหม
ใช่ครับ รายการคนค้นคน
อ่าตอนนั้นไปออกรายการคนค้นคนนี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ก็คืนนั้นที่ออกรายการคนค้นคนแล้วก็กลับมาเช็คเฟซนะครับ มีคน add เป็นเพื่อนมา สี่ร้อย กว่าคนครับ
<laughs>
แต่ไม่ได้จับ screenshot ไว้เสียดายมากเลย
อ๋อคือคือคือก็เลยมีคนรู้จักเราจากรายการคนค้นคนเยอะใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
แล้วเราเราไปพูดคุยเรื่องราวอะไรบ้างในในรายการคนค้นคน
ก็พูดคุยเยอะมากอะครับ ก็เขาถ่ายทำไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วจนป่านนี้ก็ประมาณ หก เดือนได้แล้วมั้งครับ
อ่าอ่า
แต่ว่าออกรายแต่ว่าออกเดือนกรกฎาครับ
อืมคุยเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตอนที่อยู่กับพ่ออย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็ตอนที่อยู่กับพ่อ
เออ
แล้วก็ตอนพ่อทิ้งไปอะไรประมาณนี้แหละครับ
อ่ะงั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าว่าช่วงเวลานั้นรบกวนนิดนึงว่าแบบเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างเผื่อบางคนไม่ได้ติดตามรายการคนค้นคนตอนนั้น
คือ เริ่มเริ่มนะครับ
ครับ
เจสมาเมืองไทยเจ็ดตอนเจ็ดขวบนะครับ
อืม
ก็คือตอนแรกก็ทำแบบว่าเฉยๆนั่นแหละครับ ไม่ได้อะไรนักหนาหรอกครับ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า มีปัญหากันแต่จริงๆในใจเขามีปัญหากันครับ
อ่าฮะ
เขาก็เลยแต่ว่าทำเป็นเฉยๆเหมือนว่าพ่อแม่ลูกมีความสุขกันประมาณนั้นแหละครับ
เออ
อ่าทีนี้พอ
แม่พ่อแม่ก็ไม่อยากให้เรารู้สึก รู้สึกว่า
ใช่ครับ
มีปัญหาใช่ไหม
ตอนแรก ตอนนั้นยังพูดไทยไม่ได้
เออ
สักหกเดือนถึงจะพูดได้ตอนแรกแม่เขาก็โกหกว่ามาเที่ยว
เออ
อ่าแต่พอหกเจ็ดเดือนเริ่มพูดไทยได้ เฮ้ย มาเปิดปฏิทินดูในในมือถือเครื่องเก่าเก่ามากอ่ะ
เออ
เฮ้ยนี่มันปาไปหกเดือนแล้วนะเจ็ดเดือนแล้วนะ
เออ
ทำไมยังไม่กลับเยอรมันสักทีอ่ะ แม่เขาบอกว่าพอดีแม่มีธุระอะไรประมาณนี้อืม
เออ อ๋อ
จนเรามารู้ความจริงตอนสักประมาณอยู่เมืองไทยได้เก้าเดือนสิบเดือนมั้งครับ
อืม
แม่เขาบอกว่าแม่กับพ่อมีปัญหาทะเลาะกันก็เลย
อืม แต่ตอนนั้นเราเราเจ็ดขวบนี่รู้เรื่องหรือยังว่าไอการทะเลาะกันมันคืออะไรแยกกันแยกทางกันมันคืออะไร
ตอนนี้เหรอครับ
ตอนตอนเจ็ดขวบตอนนั้น
ตอนเจ็ดขวบเหรอครับ
เจ็ดแปดขวบตอนนั้น
ช่วงนั้นก็ ถือว่า เลวร้ายอยู่เหมือนกันครับชีวิตตอนนั้นถือว่าลำบากอยู่เหมือนกันครับ
อืม เพราะอะไรตอนตอนตอนอยู่ที่ เยอรมันเรามีฐานะดีอย่างนี้ไหม
มีฐานะดี วงเล็บมากด้วยครับ
อ๋อเพราะว่าพ่อเป็นเป็นคนที่ร่ำรวย
ใช่ครับ
ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วอย่างนี้พออยู่เยอรมันโหยเราเกิดมาเหมือนเกิดบนกองเงินกองทอง
ใช่ครับ
สบายทำอะไรก็ได้
ถูกต้องครับ
พ่ออยากได้ของเล่นนี้แม่อยากได้ของเล่นอันนั้น
ครับ
มันก็ได้หมดถูกต้องป่ะ
ได้หมดเลย
เออใช่ไหมแล้วพอเรามาอยู่เมืองไทยแม่หลอกว่ามาเหมือนมาเที่ยว
ใช่
แต่ความจริงเหมือนเขาก็มีปัญหากันเขาก็เลยต้องแยกทางกันถูกต้องไหม
ครับ แต่ตอนแรกเขาไม่ยอมบอกว่างั้น
เออ เออไม่ยอมบอกใช่แต่พอพอเรามาอยู่เมืองไทยมันก็ไม่ได้ชีวิตสวยหรูเหมือนตอนอยู่เยอรมันแล้วไง
ใช่ครับ
พ่อส่งเงินมาให้ไหม
อันนี้เรื่องจริง
ช่วงแรกๆที่เริ่มมาเจอกัน
ก็ต้องโทรทวงทุกเดือนครับโทรทวงทุกเดือน
เออ
จน
เอ้าเขา
แล้วจริงๆเขาจะต้องมาเยี่ยม ปีละเดือนปีละเดือนนะครับ ก็คือครั้งละเดือนครั้งละเดือนอ่ะ
เออ
ก็คือจะเป็นช่วงช่วงทุกต้นปีอะครับแต่พอผมเก้าขวบเขามาแค่เพียงสิบเอ็ดวันเท่านั้นครับ
เออ
พอสิบขวบ เงียบเงียบสนิทเลยครับ ไม่เลย
แต่
และตอนสิบเอ็ดขวบ ไม่ติดต่อไม่อะไรไม่อะไรทั้งนั้นเลยครับจนปีนี้ก็ยังไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับ
อะไรเจสซี่ไม่เสียใจเหรอทำไมพูดเหมือนเหมือนพูดได้ปกติเลยหรือว่ามันทำใจได้แล้ว
ทำใจมาแล้วครับ
อ๋อทำใจมาแล้ว
ทำใจนานแล้วครับ
อ้าวแต่เจสซี่บอกพ่อรวยอ่ะพ่อรวยวงเล็บมากด้วยอะแล้วทำไมเขาไม่ส่งเงินให้เราเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
ก็
เขา
อืมมันน่าจะเป็นที่ ที่อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากจะพูดคำมันไม่ค่อยสุภาพมันเป็นที่ของคนครับ
อืม
เพราะว่า ไม่อยากจะพูดครับเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นลูกอกตัญญู
แต่ก็คือพูดง่ายๆชีวิตเราแล้วก็เลยลำบากแต่เราก็ไม่ย่อท้อถูกต้องไหม
ครับประมาณนั้น
ที่เจสซี่บอกมันลำบากมากเนี่ยลองยกตัวอย่างได้ไหมว่ามันลำบากมากแค่ไหน ตอนที่มาแรกๆ
ก็คือช่วงแรกๆเจ๊ต้องไปเป็นเด็กเสิร์ฟตั้งแต่แปดขวบครับ แล้วก็หยุดเรียนไปตอนสิบขวบ
อืม
ก็คือช่วงป สี่อะครับตอนนี้ก็เลยเพิ่งอยู่ป ห้าปกติต้องอยู่ป หกอะครับ
อืมก็มีอยู่พักเรียนหยุดเรียน
แต่ถ้าไม่ได้ย้ายมาจากเยอรมันก็อยู่ป เจ็ดแล้วที่นู่นเขาเรียงเป็นปครับป หนึ่งถึงป สิบสอง
อืม
ครับ
อ๋อก็เลยก็เลยก็เลยเหมือนต้องหยุดเรียนชีวิตก็เลยต้องเหมือนว่าทำงานตั้งแต่เด็กด้วย
ใช่ครับ แล้วช่วงสิบขวบนี้ต้องดิ้นรนหางานทำในกรุงเทพนะครับ
อ๋อเหรอตอนตอนปกติเป็นเป็นคนที่ไหนแม่เป็นคนที่ไหนฮะอ๋อ
โห พ่อนครปฐมกับแม่ประจวบครับ
อ๋อ
เป็นครึ่งนครปฐมกับครึ่งประจวบครับ
<chuckles> เออ
ว่างั้นส่วนผมเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ก็ตามแม่ไปนะแม่อยู่จังหวัดไหนเราก็ตามไปทำงานด้วยแต่แม่มาอยู่กรุงเทพเราก็เลยมาหางานที่กรุงเทพ
แม่แม่มา มาหางานที่กรุงเทพครับ
เราก็เลยเหมือนว่าเป็นเด็กแต่ก็ต้องทำงานด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับเราต้องหยุดเรียนไปด้วยช่วงนั้น
อืมทำอะไรอะตอนมาอยู่กรุงเทพ
ก็ตอนนั้นไปเล่นหนังของค่ายหนึ่งอะครับ
อุ้ยได้บังเอิญ
ได้บังเอิญไปเล่นหนังแต่ปรากฏว่าหนังไม่ออก
อยู่ดีๆเขา อ้าว
เพราะว่านายทุนกับผู้กำกับเขาทะเลาะกันเรื่องตัดต่อหนังครับ
นี่เรา โอ้นี่มันนี่มัน หัวคอเดียวกันเลยนี่หัวอกเดียวกันเลย เออ
ทำไมอะครับ
เหมือนกันเป๊ะ <chuckles> ก็เลยเหมือนว่าเอ้ยโอกาสที่เราจะได้เหมือนว่าถ้าสมมุติเราได้เล่นหนังแล้วคนรู้จักเราเราอาจจะแบบมีงานต่อมาเรื่อยๆชีวิตอาจจะสบายขึ้นตอนนั้นคิดอย่างนั้นปะ
ใช่ครับ ตอนนั้นคิดอย่างนั้นครับ
อ่ะโอเคตอนนั้นก็คือผ่านไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องราวมันยังมีอีกไหมอีกเยอะไหม
ผ่านไป โหเยอะจนอธิบายไม่ถูกเลยครับ
ช่วงหน้าต่อได้ไหมถ้างั้น
<laughs>
<chuckles>
ได้เหมือนกันครับ
ช่วงหน้าต่อแล้วกันนะครับในสิงห์ไอดอลครับผม
สนับสนุนโดย สิงห์
You know the bed feels.
ยังอยู่กับน้องเจสซี่นะครับในรายการสิงห์ไอดอลของเราครับเจสซี่เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยเราเราได้เล่นหนังแล้ว
ครับ
แต่หนังดันไม่ฉายสุดท้าย
แต่สุดท้ายก็เฟล
fail
ครับ
หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อ
ก็แคสงานไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็ไม่ผ่านสักทีจนตัดใจจากตรงนั้นแล้วครับมาขายเค้กที่ชายหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองครับ เจอโดอีกห้าบาทนะครับคุณ
อันไหนอร่อยสุด
มันก็อร่อยทุกอันนะครับแต่ว่าอยู่ที่สูตรที่พี่ชอบมากกว่าครับ
ขายเค้กคือคุณแม่ทำเค้กแล้วเราก็ช่วยคุณแม่ขาย
ขายเค้ก ไม่ใช่ครับ น้าทำครับ
อ๋อน้าทำ
เพื่อนเพื่อนน้าเขาทำ
อ่าแล้วเราก็เหมือนไปรับเขามาแล้วก็เอามาขาย
ประมาณนั้นแหละครับ
สร้างรายได้ใช่ไหม
ก็สร้างรายได้อะครับ
แล้วมันดีไหมตอนนั้น
ก็
ถือว่า
ช่วงแรก ๆ ก็รับขายน้อยอะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าสบาย แต่ช่วงหลัง ๆ นี่รับขายเป็นร้อยกล่องเลย แล้วบางทีก็ขาดทุนด้วย
อ๋อ
บางทีก็ไม่หมดอะครับ อันนี้เรื่องจริงเลยแบบว่าลำบากมาก
เออ เออ
ดังในเนื้อหารายการคนคนนั่นแหละครับ ตรงกันเลย
เออแล้วแล้วอยู่ดีๆไปออกรายการคนค้นคนได้ไงครับเจสซี่
ก็ตอนนั้นพี่ๆที่นิตยสารคอคนนะครับ เขาไปนั่งกินข้าวที่ร้าน ร้าน ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่นั่นครับ
อืม
อ่า เขาก็เขาก็เห็นว่า เออแปลกดีแฮะ เด็กฝรั่งมาขายของสงสัยพ่อแม่ให้ฝึกมั้งว่าเงินมันไม่ได้หาง่ายประมาณนี้
อืม
ไอ้เราก็เขาบอกว่าแล้วทำไมต้องมาขายของไงเราก็เล่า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 ไป จนเขาบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
แล้วผมก็เลยให้แม่มายืนยันเป็นเสียง อ่าเขาก็เลยไปบอกทางทีวีบูรพาเนี่ย ไปบอกทางคุณอาเช็คอะครับ
อ่า อ่าฮะพี่เช็ค
ให้ให้ไปออก แล้วก็ตอนแรกเขาว่าจะทำเป็นสกู๊ปเล็กๆในเดือนกรกฎาครับ แต่พอตอนใหม่เขาตัดสินใจแบบว่าเปลี่ยนใหม่ในเดือนกันยาไปเลยครับ
ทำทั้งตอนเลยเหรอ
ก็คือเป็น ก็คือทำแบบว่าเป็นหน้าปกเจสเลยอะครับ
อืม
เป็นหน้าปกไปเลย
ก็เลยเหมือนว่าอย่างที่เจสบอกตอนแรกพอมาออกคนค้นคนคนก็เริ่มรู้จักเราด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเหมือนแบบ
แล้วก็นิดเดียวแล้วก็ต่อมา
คนยังมา add Facebook ตั้งสี่ร้อยคนอ่าที่เจสบอก
ใช่ครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นพิธีกรรายการกบนอกกะลาเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับ
อ่า
แต่ว่าจะมีเทปเดียวที่ตอนนี้ได้ออกภาคสนามคือเทป ย้ายฐานทัพล้วงลับสายการบินครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนครับ ที่ไหนครับตรงนี้
ยืนอยู่ที่ลานจอดของเครื่องบินนะครับโอ้
นี่ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ได้มาเจอจริงๆเออ
โห ตื่นเต้นมากครับ แบบว่าปกติเขตเนี้ยครับ เขาจะไม่เปิดให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆหรอกนะครับ นอกจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นครับ
ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมกับน้องเจสซี่นะครับ จะเข้าไปดูว่าในการย้ายเครื่องบิน ยี่สิบ กว่าลำในค่ำคืนเดียวกันนี้เขามีการวางแผนต้องเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ครับ
<laughs> อ่ะแล้วและชีวิตคือถ้าไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงมีสายอื่นไหมที่อยากทำ
นี่ครับ อย่างนี้ทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กครับ
ครับรู้ครับ
นี่แหละครับ
นี่อะไรครับ
อันนี้
ทุกท่านก็น่าจะรู้ว่ามันเป็น
อันนี้ก็คือแท็บเล็ตนะครับ
แท็บเล็ตนะครับ
แท็บเล็ต
อยู่อย่างเป็นอะไรครับผมเจสซี่
ก็อยากเป็น web designer กับโปรแกรมเมอร์ครับ
เออ
อยากเป็น web designer กับโปรแกรมเมอร์
แล้วยังไงแล้วเราเรียนหรือเราเราเรียนรู้มันยังไงอะพวกนี้ตอนนี้ทำอะไรเป็น
ก็ เรียนรู้ผ่าน YouTube เอาครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ YouTube มันก็เนอะมันสอนเรา
YouTube เขาสอนอยู่ครับ อย่างเครื่องนี้ก็เพิ่ง root เสร็จไปเมื่อวานเอง
อ่า
ไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวหมดประกัน
เออ
ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนรอมแล้ว
แล้วยังไงแล้วแล้วคือเราอยากเป็นโปรแกรมเมอร์
อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
แล้วเราต้องเรียนรู้อะไรตอนนี้ทำอะไรเป็นบ้างถ้าสมมุติว่าเราโจ๊กเนี่ยอยากจะแบบว่าน้องเจสซี่ครับเครื่องมือถือเครื่องคอมมันช้ามันค้างช่วยทำให้หน่อยได้ไหมครับ
ก็ แก้ได้ครับ
แก้ไงอ่ะ
ง่ายๆครับ โดยอย่างแรกเนี่ยเราต้องไปโหลดไอ้ Baidu พี ซี Faster มาก่อนครับ อันนี้ยืนยันจากเสียงได้เลยว่ามันทำให้เร็วเครื่องเร็วขึ้น แต่เสียดายมันลงกับไอ้เครื่อง หกสิบสี่ บิตไม่ได้
อ๋อ
อย่างนี้นะครับ มันจะบอกว่า unsupported Windows version detected Baidu พี ซี Faster cannot be used with the version of Windows running on this computer.
เออ
Please check the system requirement on H แล้วก็บน security baidu dot co dot th นะครับ
ซึ่งแปลง่ายๆว่าใช้ไม่ได้ครับผม
ใช้ใช้ได้ไม่ได้บนระบบปฏิบัติการนี้โปรดไปเช็ค
โอเคถ้างั้นถ้าสมมติมันใช้ไม่ได้เราต้องต้องใช้ในอะไรอ่ะ
ก็ถ้าใช้ไม่ได้เราต้องใช้เฉพาะ สามสิบสอง บิตครับ แต่ว่าที่เลิกใช้ หกสิบสี่ บิต เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้หรือว่าแล็ปท็อปเครื่องนี้ครับ มีแรมถึง สี่ กิก แล้วก็มีการ์ดจอ
อ่า
สอง กิกนะครับ ตัวนี้สเปคเทพมาก
อ่า เออแสดงว่าเราเล่นเกมนี้ชิลเลยใช่ไหมเครื่องนี้
เล่นเกมได้ชิลแต่ผมไม่เล่นครับ
อ่าเพราะว่า
ส่วนใหญ่ อันนี้จะไว้ทำแบบว่าพวกทดลองลงโปรแกรมอย่างพวกเครื่องนี้อย่างเดียวครับ อย่างนี้อันนี้จะเป็นลงโปรแกรมแบบ Odin Odin นะครับ
คือถ้าสมมติเราใช้ทำงาน
เราจะสามารถ flash ClockworkMod พวกนี้ได้เลย
เออเออเออ
อ่ะอย่างเครื่องนี้ก็แฟลชไปเมื่อคืนเองครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างนี้มันมีรูปเจ้ารูปกระโหลกเข้ามาแล้ว
เออ
นั่นก็คือ Super User ครับ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงไปที่โปรแกรม Fast Reboot ก่อน เพราะว่าตัวนั้นมันจะมีตัวเลือกอยู่
fast
Fast
fast reboot นี่มันคือทำให้อะไร นะ
Quick Boot นะครับ ก็คือเราสามารถ ทีนี้เราจะ Reboot เข้า Recovery มันจะทำการจำลองกดปุ่มครับ แอปตัวนี้ดีมาก หน้าจอมันจะดับไปชั่วคราว แล้วเดี๋ยวมันก็จะดึง
แล้วต้องลงยังไงอ่ะไม่ถ้าสมมติสมมติว่าลงใน iPhone ได้ปะ
iPhone ลงไม่ได้ครับแต่ iPhone รุ่นแรก
ใช้ได้แต่ Android อ่ะ
สามารถลง Android ได้ครับ iPhone รุ่นแรกกับ สามจี ครับ
อ๋อ
นี่ครับ เนี่ยครับตัวเนี้ย อันนี้ก็คือ ClockworkMod Best Recovery Version ห้าจุดห้าจุดศูนย์จุดสี่ ครับ อย่างนี้นะครับ
อือหือ
นี่ครับ อันนี้ก็คือ ClockworkMod Recovery Mode ที่เราเพิ่งแฟลชไปเมื่อคืน
ไปเรียนรู้พวกนี้ยังไงนะ YouTube อย่างเดียวเลยเหรอ
เรียนจาก YouTube อย่างเดียวเลยครับ
แล้วเคยคิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะไปเรียนตามแบบตามที่เขาสอนแบบจริงจังไหม หรือว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเรียน YouTube ก็น่าจะโอเค
เดี๋ยวเรียน YouTube ก็น่าจะโอเคแหละครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรียนใน YouTube ก็เรียนในนี่มันก็ไม่แตกต่างกัน เพราะครูบาครูบางท่านที่สอนเนี่ยเขาก็เปิด แบบว่าโรงเรียนสอนแต่ว่าบางที
YouTube
แต่บางทีเขาก็มาสอนใน YouTube เหมือนกันครับ
อ๋อใช้เปิด YouTube แล้วก็สอนตาม
อ่าใช่ครับ อันนี้แหละครับ
อ๋อ
ก็เลยว่าเรียนรู้แบบตรงๆแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องเปลือง
อืม เออดี เพราะว่าเรา แล้วช่วงนี้เราต้องประหยัดเหมือนเดิมไหมเราหรือว่าช่วงนี้เราพอเราได้มาทำพิธีกรพวกรายการ
ก็ยังต้องประหยัดเหมือนเดิมครับ
กบ นอกกะลาหรือว่า
ยังต้องประหยัดเหมือนเดิมครับ
แล้วเดี๋ยวนี้งานเยอะไหมแบบหลังจากได้เป็นพิธีกร
งานก็ ขึ้นนะครับ งานเยอะขึ้นเหมือนกัน
งานสายพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
บันเทิงใช่ไหมเขาทำอะไรบ้างถ่ายแบบ
แต่ว่าช่วงนี้งานสายบันเทิงยังจะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานนี้นี่มากกว่า เพราะว่า
โปรแกรมเมอร์
จะรับลงโปรแกรมให้ลูกค้าตามที่ชายทะเลด้วย
อ๋อคือใครเดินมาหาเราแล้วก็ลงลงโปรแกรมลงโปรแกรม
แล้วก็ลงได้รับจ้างลงโปรแกรม
อย่างนี้ก็ลงทีหนึ่งสองสามร้อยสองสามร้อยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อโอเคใครอยากลงไหมครับทีมงานเอางี้เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเรามาคุยกันต่ออีกนิดนึงแล้วก็จบรายการแล้วครับเจสซี่ครับ
อ่า ครับผม
ครับผมเบรกกันแป๊บนึงฮะ
ครับเบรก
I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold.
สนับสนุนโดย
Knows I got the magic in me.
สิงห์
When I hit the floor, the girls come snapping at me. Now everybody.
เบรกสุดท้ายแล้วครับกับน้องเจสซี่ครับผมน้องเจสซี่ยังคุยกันอีกนิดนึงนะฮะ
ครับผม ครับ
ถามน้องเจสซี่หน่อยว่าตอนนี้เนี่ยระหว่างงานวงการบันเทิงกับโปรแกรมเมอร์เนี่ยอยากทำอะไรมากกว่ากัน
อยากทำโปรแกรมเมอร์มากกว่าครับ
อ๋อ
รักโปรแกรมเมอร์ฝังใจ
อย่างนั้นเลยเหรอแล้วถ้าสมมติมีพี่เช็คบอกว่าเฮ้ยเจสซี่เราให้ทำอีกรายการหนึ่งดีกว่าอีกสองรายการดีกว่า
ใช่ครับ ได้เลยครับ ได้เลย
ทำควบคู่กันไป
ใช่ครับ
ยังไงโปรแกรมเมอร์เราก็จะเรียนต่อไปเรื่อยๆทำเรียนรู้ต่อไปให้มันเก่งขึ้นอีก
ใช่ครับ
อยากจะเก่งขั้นไหนสร้างอะไร
อยากจะเก่งจนแบบว่าสร้างหุ่นยนต์ humanoid ที่เหมือนจริงที่สุดในโลกได้อะครับ
ฮิวแมนอยคืออะไรอ่ะ
Humanoid ก็คือหุ่นยนต์ที่มันเป็นแบบของอะไรนะ เป็นแบบของ เป็นแบบของคนนี่แหละครับ แล้วก็ทำงานด้านในด้วยระบบคอมพิวเตอร์พวกนี้ครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็คงอาจจะต้องใช้แบบว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขนาดย่อมอะครับ เพราะว่าการ humanoid เนี่ยมันจะต้องประมวลผลเร็วมาก เพราะว่าถ้าแบบว่าสมมุติว่ามี ซี พี ยู แค่ สองจุดห้าสิบ กิกะเฮิรตซ์มันก็จะเดินแบบนี้
เลยแบบกระตุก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 
ใช่ครับ จริงๆ humanoid อย่างน้อยต้อง สิบ กิกครับ
อืม
ถ้า สิบ กิกมันก็ ก็ยังเดินช้าอยู่นะ
อืมโอเคครับขอว่าแน่นอนแหละพิธีกรรายการกบนอกกะลาก็ยังทำอยู่
ครับ
โปรแกรมเมอร์ใครอยากจะไปลงโปรแกรมกับเจสซี่นี่ก็สามารถไปลงได้ที่ระยอง
ได้เลยครับ ที่ที่ระยองหน้าโรงเรียนอารีครับ
หน้าโรงเรียนอารีที่ระยองนั่งอยู่แบบเห็นชัดๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือเป็นเปิดเป็นบ้านก็คือจะปิดหลังคาไว้ส่วนใหญ่อะครับ
อ๋อ
ก็คือไม่ค่อยได้รับแสงอะไรเท่าไหร่
<laughs> คือถ้าใครอยู่แถวนั้นก็รู้รู้จักอยู่แล้วนะหน้าโรงเรียนอารีไปหาน้องเจสซี่ได้
ครับ รู้จักอยู่แล้วครับ
เออก็ลงโปรแกรมได้
ใช่ครับ
ครับแล้วไงแล้วคือถามถึงไอดอลหน่อยดีกว่า
ครับ
ไอดอลของน้องเจสซี่นี่เป็นใครเอ่ย
สตีฟ จ็อบส์ครับ
เหรอ
ครับ
เพราะอะไร
เขาเก่งมากอะครับ ทั้งผลิตพวก ไอโฟน ไอโฟน พวกนี้ โอ้โห
ไอโฟนนี่เมืองจีนแล้ว
iPhone ครับ iPhone
อ๋ออ๋อไอโฟน
iPhone iPad iMac iPod โอ้ยผลิตภัณฑ์เขามีเยอะครับ แต่ที่เจ๊โปรดปรานที่สุดก็คือ
อ่า
iMac รุ่นแรกอะครับ ที่มันมีที่มันเป็นจอหนาแล้วเปลี่ยนสีด้านหลังได้ครับ เปลี่ยนสีกรอบได้อะโดยส่วนตัวชอบ
เออ เออ
iBook กับ iMac รุ่นแรกอะครับ หรือว่า อ๋อ รุ่นรุ่น generation ที่สามครับ
อืม
เป็น generation ที่สำคัญ เพราะว่าพวกอื่นๆ อย่างพวก Quadra พวกเนี้ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ตัวหลักครับ
และและอย่างนี้ไปรู้จักผลิตภัณฑ์เขาเยอะขนาดนั้นได้ยังไงรู้จักเรื่องราวเขาเยอะขนาดนั้นได้ยังไงเคยอ่านหนังสือเขาไหม
ก็ดู Apple Timeline อยู่ครับ แล้วก็อีกอย่างก็คืออ่านหนังสือด้วยครับ
หนังสือของเขานี่รู้หมดอ่านหมด
เป็น หนังสือของ Walter Isaacson นะครับ
เออ
วางหนังสือ Steve Jobs ที่มีความหนาประมาณพันกว่าหน้าประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างนี้เราอ่านภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ก็ส่วนใหญ่จะอ่านภาษาไทยมากกว่าครับ
อ๋อเพราะเดี๋ยวนี้
แต่ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
คล่องแล้วใช่ไหมภาษาไทยเราก็คล่องแล้วเหมือนกัน
ครับ แต่ถ้าให้อ่านภาษาอังกฤษก็ได้เหมือนกันครับ
อืม ก็อยากจะเป็นได้อย่างสตีฟ จ็อบส์เป็นแบบว่าโปรแกรมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะโอเคและถ้าสมมุติว่าถามน้องเจสซี่ว่าอยากจะขอบคุณใครที่สุดในเรื่องราวที่มันผ่านมาในชีวิตของน้องเจสซี่
ใช่ครับ
สิบสอง สิบสาม ปีเนี่ยน้องเจสซี่อยากจะขอบคุณใครมากที่สุดครับ
อยากจะขอบขอบพระคุณคุณแม่นะครับที่เลี้ยงดูเจสซี่มาอย่างดีนะครับ และอีกอย่างก็ต้องขอบคุณพ่อที่ทำให้เจสซี่ลำบากทำให้เจสซี่ได้พบกับบทเรียนทุกๆบทเรียนทำให้เจสซี่เก่งได้ในวันนี้ครับ
อืมโอเคได้ครับก็วันนี้ขอบคุณน้องเจสซี่มากๆนะฮะที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการเราถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวมานั่งคุยกันอีกนะเจสซี่ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะครับน้องเจสซี่และกับผมคงต้องลากันไปแล้วขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับสำหรับแรงบันดาลใจดีๆนะฮะในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆจากเจสซี่ด้วยครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่กับรายการสิงห์ไอดอลครับแล้วก็แขกรับเชิญคนต่อไปวันนี้ลากันแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีกล้องด้วยบ๊ายบายกล้องด้วยอ่าบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over, touch your toe, whip it out, show them you bank roll. Slang it out, yeah.